เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอ้ำครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณอ้ำเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาขับรถไปหาน้องสาวที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ ซึ่งการเดินทางของคุณอ้ำในวันนั้น มันทำให้คุณอ้ำได้เจอเข้ากับเรื่องราวที่ตัวเขาไม่อาจจะลืมได้เลยตลอดชีวิต จริงๆแล้วคุณอ้ำเขาเป็นคนภาคใต้นะครับ เป็นคนใต้ที่ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ ซึ่งชีวิตของคุณอ้ำมันก็เหมือนกับชีวิตของเด็กต่างจังหวัดทั่วไปเลยคุณผู้ฟัง จากบ้านเกิดเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ โดยที่วันหยุดยาวหรือว่าวันหยุดประจำปี คุณอ้ำก็จะกลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องทุกเทศกาลอยู่เสมอ คุณอ้ำจากบ้านเกิดมาทำงานที่กรุงเทพเข้าปีที่ 11 แล้วครับ ในปีพ.ศ.นี้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาหรอกครับ เพราะว่าคุณอ้ำคิดว่าเขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ สะดวกดี ยิ่งไปกว่านั้นก็คือในปีนั้นที่เกิดเรื่อง คุณอ้ำได้รับข่าวดีจากน้องสาวตัวเอง น้องสาวเขาโทรมาบอกว่าเขาท้อง แล้วก็มีกำหนดคลอดในช่วงปลายปี คือมันถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าครอบครัวของคุณอ้ำทั้งปู่ย่าตายาย พวกท่านแก่กันมากแล้วครับ การที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เห็นหน้าเด็กเล็กที่เป็นทายาทตัวเองอีกครั้ง มันอาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ และหลังจากที่คุณอ้ำได้รับข่าวดีจากน้องสาว เวลามันก็ผ่านไปหลายเดือน จนกระทั่งน้องสาวคุณอ้ำคลอดหลานสาวคุณอ้ำออกมา คุณอ้ำจึงไม่รอช้าลางานเพื่อที่จะกลับบ้านที่ใต้ไปรับขวัญหลานทันที ซึ่งในการเดินทางกลับบ้านไปรับขวัญหลานของคุณอ้ำเนี่ยแหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ แน่นอนครับคุณผู้ฟังสำหรับคนไทยอย่างคุณอ้ำ การที่จะไปรับขวัญหลานหรือว่ามีงานมงคลอะไร มันก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วย ยิ่งเป็นการรับขวัญหลานคนแรกของบ้านด้วย คุณอ้ำนี่ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลย ในช่วงเย็นวันนั้นครับ หลังจากที่ตัวเขาเลิกงาน คุณอ้ำก็มุ่งตรงไปยังร้านขายทองคำในตลาด แล้วก็ควักเงินเก็บของตัวเองซื้อสร้อยข้อมือสำหรับเด็กแรกเกิด1เส้น ตั้งใจจะเอาไปรับขวัญหลานนั่นแหละ เพียงแต่ว่าพอคุณอ้ำจ่ายเงินเรียบร้อยหมดแล้ว จังหวะที่ตัวเขายื่นมือไปหยิบทองที่เจ้าของร้านเขาใส่ถุงแดงไว้ให้บนตู้ สงสัยเจ๊เจ้าของร้านแกคงเห็นลายมือของคุณอ้ำละมั้งครับ เจ๊แกก็เลยคว้ามือคุณอ้ำควับ แล้วก็พลิกมือคุณอ้ำดูทันที เจ๊เจ้าของร้านทองแกทำหน้าตาน่าสงสัย เหมือนกับว่าแกรู้อะไรสักอย่าง คือทำเหมือนกับว่าแกดูดวงดูลายมือเป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับ คุณอ้ำเองที่กำลังงงๆ ตัวเขาก็เลยถามเจ๊เจ้าของร้านทองไปว่ามีอะไรหรือเปล่า เจ๊แกเลยเงยหน้าขึ้นมามองหน้าคุณอ้ำ แล้วก็ทักคุณอ้ำว่าหน้าลื้อเนี่ยดูหมองๆนะ กำลังจะเดินทางไปไหนหรือเปล่า คุณอ้ำเองที่กำลังจะออกเดินทางในตอนนั้นก็เลยหัวเราะเลย หัวเราะแล้วก็ถามเจ๊แกกลับไปว่าเจ๊รู้ได้ยังไงเนี่ย เจ๊แกบอกว่าหน้าคุณอ้ำหมอง ลายมือของคุณอ้ำก็ดูจางๆ จางเหมือนศพ พอเจ๊เจ้าของร้านแกทักแบบนั้น คุณอ้ำเองก็ปั้นหน้าไม่ถูกเลย คุณอ้ำถามแกกลับไปครับว่าทำไมพูดแบบนั้นล่ะ โดยที่เจ๊แกก็ขอโทษนะครับ พร้อมกับเตือนคุณอ้ำ เจ๊แกบอกว่าเชื่อเจ๊นะ ไม่ว่ากำลังจะไปไหน ให้ลือเลื่อนออกไปก่อนเถอะ อย่างน้อยก็สัก7วันก็ยังดี คุณอ้ำเองที่กำลังหน้าเสียอยู่ก็เลยไม่ได้พูดอะไรตอบเจ๊แกกลับไป ได้แต่พยักหน้าแล้วก็เดินออกนอกร้านไปแบบงงๆ คุณผู้ฟังครับ พอคนเราโดนทักแบบนั้นแล้วใจมันก็เสียใช่ไหมล่ะ คุณอ้ำเองก็เหมือนกัน ทีแรกเขาตั้งใจว่าหลังจากซื้อทองเสร็จ ตัวเขาจะขับรถยิงยาวกลับบ้านเกิดที่ภาคใต้ทันที ได้อยู่กับหลานอยู่กับครอบครัวนานอีกสัก1คืนก็ยังดี แต่พอคุณอ้ำโดนทักแบบนั้น ตัวเขาก็เลยล้มเลิกความตั้งใจ คิดว่าจะกลับบ้านทีเดียวตอนปลายปีเลยแล้วกัน ซึ่งทันทีที่คุณอ้ำเขาคิดแบบนั้นครับ น้องสาวของเขาก็ดันวิดีโอคอลมา แล้วก็เปิดหน้าหลานให้คุณอ้ำดู คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ วินาทีที่คุณอ้ำเห็นหน้าหลานของตัวเอง ทุกอย่างที่เขาคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ลืมไปหมดเลย ใจของคุณอ้ำฟูและใจมันก็บอกว่าให้ตัวเขากลับบ้านเดี๋ยวนั้นเลย คือยังไงคืนนี้ตัวเขาก็ต้องเจอหน้าหลานตัวเองให้ได้ จากที่คุณอ้ำล้มเลิกความตั้งใจไปแล้ว กลายเป็นว่าตัวเขาต้องรีบสตาร์ทรถ แล้วก็ขับรถมุ่งตรงด้วยความเร็วไปที่ถนนพระราม2 แล้วก็ยิงยาวลงใต้ทันที ซึ่งหลังจากที่คุณอ้ำขับรถยิงยาวมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมาทั้งวันมันก็เริ่มแสดงผล คือคุณอ้ำเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองง่วง แต่ตัวเขาก็พยายามแก้เกมโดยการจอดรถซื้อเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้อบ้าง หรือไม่ก็แวะพักที่ปั๊มน้ำมัน 10 นาที 15 นาที เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ซึ่งจริงๆแล้วทุกวิธีที่คุณอ้ำทำมันก็ดีนะครับ มันดีขึ้น แต่มันยังดีไม่พอไง คือพอคุณอ้ำขับรถเข้าถนนเส้นหนึ่ง ตัวเขาจำได้ดีเลยว่ามันเริ่มจะออกถนนหลักมาไกลพอสมควรแล้ว ทั้งสองข้างทางจากที่มันเป็นถนนใหญ่ที่มันมีไฟทางตลอดทาง ตอนนี้ภาพด้านหน้าของคุณอ้ำ ตัวเขารู้สึกว่ามันเริ่มเข้าสู่อำเภอชนบทอำเภอหนึ่ง จากถนนที่เรียบๆก็เริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อ รวมถึงตึกรามบ้านช่องที่ถูกสร้างเต็มอยู่สองข้างทางก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันกลับมีแต่ป่า ความง่วงของคุณอ้ำในตอนนั้นครับ มันเริ่มกลับเข้ามาครอบงำเขาอีกครั้ง จนทำให้คุณอ้ำเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเห็นภาพหลอน เพราะว่าในจังหวะที่ตัวเขาขับรถเข้าโค้งโค้งหนึ่ง คุณอ้ำดันเห็นว่าที่ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง มันมีคนชุดดำกำลังนั่งห้อยตัวลงมาจากกิ่งไม้ใหญ่ ภาพที่เห็นนี่คือเป็นคนนั่งห้อยขาลงมาแล้วก็เอามือข้างหนึ่งเกาะอยู่ที่ต้นไม้ คุณอ้ำมองไม่เห็นนะครับว่าคนบนต้นไม้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตัวเขาเห็นเพียงแค่มันเป็นลักษณะของคนเท่านั้น ซึ่งในครั้งแรกนี้ตัวเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าตัวเองอาจจะง่วงจนตาฝาดเห็นภาพหลอนอะไรแบบนั้น แต่เปล่าเลยครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าหลังจากนั้นไม่ถึง10นาที เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก คุณอ้ำรู้ตัวครับว่าตัวเองเริ่มง่วงหนักขึ้นเรื่อยๆ คุณอ้ำจึงซื้อเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นมาดื่มบนรถ หวังเพียงแค่ให้ตัวเองได้ตาสว่างกว่าเดิมเพิ่มอีกสักหน่อยก็คงดี และนอกจากเครื่องดื่มชูกำลังที่ตัวเขาเองดื่มมาตลอดทางแล้ว คุณอ้ำก็ยังเปิดเพลงในยุค 90 เพลงในยุคที่เพราะที่สุดสำหรับคุณอ้ำอีก แต่ในขณะที่เพลงโปรดของคุณอ้ำกำลังเข้าท่อนฮุก อยู่ๆเครื่องเสียงในรถยนต์ของคุณอ้ำที่มันดังลั่น มันดันดับและก็เงียบสนิท คุณอ้ำพยายามเคาะที่หน้าจอเครื่องเสียงอยู่หลายครั้ง คือละสายตาออกจากถนนเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ เพราะว่าคุณอ้ำเคาะจอไปแล้วก็มองหน้าจอไป จนกระทั่งหน้าจอเครื่องเสียงมันติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเพลงในแฟลชไดรฟ์ที่คุณอ้ำเปิดอยู่เมื่อกี้นี้ มันดันไม่ได้เล่นต่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเครื่องเสียงมันรวน หรือตอนที่คุณอ้ำตบหน้าจอ ตัวเขาตบจอแรงไปหรือเปล่า เพราะว่าจากเพลงที่คุณอ้ำกำลังเปิดอยู่ เครื่องเสียงมันดันเข้าไปเปิดวิทยุเฉยเลย และไอรายการวิทยุที่ว่านี้ก็เจ้ากรรมเหลือเกิน เพราะว่ามันดันเปิดรายการธรรมะอะไรก็ไม่รู้ ส่วนคุณอ้ำง่วงเข้าไปใหญ่ คุณอ้ำพยายามขับรถไปแล้วก็เปลี่ยนเพลงที่หน้าจอเครื่องเสียงไป จนตัวเขาเองก็เริ่มชักจะหงุดหงิด เพราะว่าหน้าจอเครื่องเสียงมันเหมือนกับว่ามันรวน กดติดบ้าง กดไม่ติดบ้าง และหลังจากนั้นไม่กี่วินาที พอคุณอ้ำหันหน้ากลับมามองที่ถนนอีกครั้ง ตัวเขาดันเห็นว่าที่หน้ารถของตัวเองมันมีคนคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถไปต่อหน้าต่อตาเลย คนคนนั้นเขาวิ่งตัดหน้ารถแบบระยะประชิดเลยคุณผู้ฟัง จนคุณอ้ำเองที่ทั้งหัวเสียทั้งตกใจ ก็เลยต้องจำใจเบรกจนจมแป้นแล้วก็หักรถหลบ การหักรถหลบแบบนั้นครับ มันทำให้รถที่กำลังขับมาด้วยความเร็วสูงหมุนติ้ว แล้วก็พุ่งเข้าไปชนต้นไม้ข้างทางอย่างแรง จนถุงลมนิรภัยหน้ารถทำงาน วินาทีนั้นคุณอ้ำไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยนะครับ มีแต่ความโกรธและก็ความโมโห อยู่ๆใครที่ไหนมันมาวิ่งตัดหน้ารถระยะประชิดแบบนี้ แถมพอคุณอ้ำลืมตาขึ้นมา ไอ้คนที่วิ่งตัดหน้ารถคุณอ้ำมันยังมายืนอยู่ที่หน้ารถ ไม่พูดไม่จาไม่ขอโทษเลยสักคำ ในตอนนั้นเองที่คุณอ้ำก็โมโหอยู่แล้ว พอเห็นแบบนั้นก็ยิ่งโมโหใหญ่เลย คุณอ้ำเปิดประตูลงมาจากรถ พร้อมตะโกนถามคนคนนั้นเขาไปเสียงดัง ว่าทำไมมาวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ แต่ไอ้ผู้ชายตรงหน้าคุณอ้ำเขาดันไม่ตอบเขายิ้มแล้วก็หัวเราะ เท่านั้นแหละครับคุณอ้ำเองก็ยั่วเลยเลือดขึ้นหน้าคุณอ้ำวิ่งมุ่งตรงไปหาชายคนนั้นทันทีแต่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่รอคุณอ้ำให้วิ่งเข้าไปต่อยเขาหรอกนะครับผู้ชายคนนั้นเขาเดินถอยหลังก้าวสองก้าวแล้วก็วิ่งหนีเข้าข้างทางไป คราวนี้คุณอ้ำเองก็ยิ่งขึ้นหนักเพราะว่าผู้ชายคนนั้นทำรถเขาเกิดอุบัติเหตุแถมยังจะไม่รับผิดชอบ คุณอ้ำในตอนนั้นที่เลือดขึ้นหน้าอยู่ก็เลยวิ่งตามผู้ชายคนนั้นเข้าป่าข้างทางไปอย่างไม่ลังเล แต่มันแปลกนะคุณผู้ฟังเพราะว่าพอคุณอ้ำวิ่งตามผู้ชายคนนั้นเข้าไปในป่าวิ่งเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ทั้งๆที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ความมืดทั้งมืดแล้วก็เปลี่ยว ซึ่งพอคุณอ้ำมารู้ตัวอีกทีนึงชายคนนั้นที่คุณอ้ำวิ่งตามเข้าป่ามาเขาก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ และที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือพอคุณอ้ำหันหน้าหันหลังกลับไปดูปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเขาดันวิ่งเข้ามาอยู่กลางป่า แล้วตัวเขาเองมาจากไหนก็ไม่รู้ จำทางออกไม่ได้ คุณอ้ำพยายามเดินออกมาทางเดิมอยู่นานแต่ด้วยความมืดครับมันมองทางไม่เห็นเลยเสียงมันมีนะมันเป็นเสียงแว่วของรถยนต์ที่ขับผ่านถนนไป พอคุณอ้ำได้ยินแบบนั้นเขาก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยคิดว่าตัวเองน่าจะเดินมาถูกทางแล้วล่ะ หากเดินตามเสียงไปอีกไม่นานตัวเขาก็คงจะเจอทางออก แต่ในระหว่างที่คุณอ้ำกำลังเดินออกจากป่าเรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก เพราะว่าพอคุณอ้ำหันหลังกลับไปมองทางที่ตัวเองเดินมาเมื่อกี้มันดันมีชายชราคนหนึ่งเดินตามคุณอ้ำออกมาจากป่า ตอนที่ตัวคุณอ้ำหันไปเจอลุงแกตัวเขาก็ตกใจแล้วก็ถามลุงแกกลับไปว่าลุงมาจากไหน ลุงแกก็ตอบกลับมานะครับว่าคุณล่ะคุณจะไปไหน ขอไปด้วยได้ไหม ลุงคนนั้นที่คุณอ้ำเห็นแกผอมแห้งมากๆเหมือนกับคนไม่ได้กินข้าวมานานจนแก้มตอบหมดแล้ว พอลุงแกตอบมาแบบนั้นคุณอ้ำก็ยิ่งตกใจใหญ่ตัวเขาตอบลุงแกกลับไปว่าไม่ได้แล้วลุงจะมาตามผมทำไมแล้วลุงมาอยู่ในป่าได้ยังไงมาทำอะไรในนี้ แต่ลุงแกก็ไม่ยอมตอบคุณอ้ำกลับมาอีกเลยแกเดินตามคุณอ้ำมาเรื่อยๆพอคุณอ้ำหยุดลุงแกก็หยุด จนคุณอ้ำเองคิดว่าตัวเองกำลังจะเจออันตรายหรือเปล่าลุงแกเป็นโจรจะมาปล้นจะมาฆ่าคุณอ้ำหรือเปล่า และหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีคุณอ้ำก็เลยตัดสินใจวิ่ง คุณอ้ำได้ยินเสียงแว่วๆมาจากข้างทางนะครับว่ามันเป็นเสียงรถยนต์ที่ขับผ่านถนนด้วยความเร็วตัวเขาก็เลยมั่นใจครับคุณผู้ฟังว่าตัวเองเนี่ยกำลังมาถูกทางแล้วหากเดินตรงไปอีกหน่อยมันน่าจะเป็นทางที่ออกจากป่าแห่งนี้แน่นอน แต่มันก็แปลกมากเหมือนกันเพราะว่าพอคุณอ้ำยิ่งวิ่งเข้าใกล้เสียงรถยนต์ที่ว่านี้เท่าไหร่ตัวเขาเองก็ยิ่งเจ็บหน้าอกยิ่งวิ่งเร็วคุณอ้ำก็ยิ่งเจ็บหน้าอกเจ็บหัวเหมือนกับว่าการที่เขาขับรถชนต้นไม้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าป่ามามันทำให้คุณอ้ำบาดเจ็บ แต่ว่าอาการมันเพิ่งจะแสดงออกเพราะว่าตัวเขาวิ่งเร็วละมั้ง และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าก่อนที่คุณอ้ำจะรถชนที่ผมบอกว่าเครื่องเสียงหน้ารถยนต์ของคุณอ้ำมันเปิดรายการวิทยุธรรมะเองนั่นแหละพอคุณอ้ำยิ่งวิ่งตามเสียงรถยนต์ใกล้เท่าไหร่เสียงรายการวิทยุธรรมะที่เครื่องเสียงหน้ารถมันก็ยิ่งดังชัดขึ้นเหมือนกับว่าคุณอ้ำวิ่งเข้าใกล้รถของตัวเองแล้วในตอนที่ได้ยินเนี่ยตัวเขาก็ดีใจมากเลยคิดว่าตัวเองมาถูกทางแน่ๆแต่พอคุณอ้ำหันหลังกลับไปมองตั้งใจจะหันหลังกลับไปดูว่าตาลุงคนนั้นยังวิ่งตามมาอยู่หรือเปล่า พอหันหลังกลับไปมองปุ๊บตัวเขาเองก็แทบช็อกเพราะว่าลุงแกวิ่งตามมาติดๆแถมใบหน้าของลุงแกจากที่เป็นชายชราผอมๆตอนที่คุณอ้ำเห็นตอนนี้ก็คือหน้าของลุงแกยุบไปครึ่งหนึ่ง เหมือนกับว่าลุงแกไปโดนอะไรหนักๆทับมาหรือไม่ก็ชนมาจนของเหลวสีแดงไหลออกมาจากส่วนหัวของลุงแก ไหลออกมาอาบเสื้อจนแดงท่วมไปหมด ยิ่งไปกว่านั้นก็คือยิ่งคุณอ้ำวิ่งเร็วยิ่งวิ่งเข้าใกล้เสียงวิทยุมากเท่าไหร่ตัวเขาเองก็ยิ่งเจ็บหน้าอกและก็รู้สึกเจ็บแปลบๆที่ศีรษะ ซึ่งไม่นานนักโลหิตสีแดงสดมันก็ไหลออกมาจากหัวคุณอ้ำ คุณอ้ำรู้ได้ในทันทีครับว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันเริ่มจะแสดงออกคือมันออกอาการแล้ว แต่พอคุณอ้ำวิ่งพ้นเขตป่าออกมาเรื่องที่ช็อกที่สุดมันก็อยู่ตรงหน้าคุณอ้ำ เพราะว่าคุณอ้ำเห็นรถยนต์ของตัวเองกำลังชนต้นไม้อยู่ช่วงหน้าของรถยนต์เนี่ยดูไม่ได้เลยแถมเสียงวิทยุธรรมะที่คุณอ้ำได้ยินอยู่หูก็ไม่ได้แว่วนะเพราะว่าเสียงวิทยุมันถูกเปิดอยู่จริงๆเพียงแต่ว่าภายในรถด้านหลังพวงมาลัยฝั่งคนขับ คุณอ้ำดันเห็นตัวของตัวเองกำลังนอนหมดสติอยู่ คือคุณอ้ำเห็นตัวเองในรถครับแถมเงาสะท้อนในกระจกมันยังสะท้อนให้คุณอ้ำเห็นได้ชัด ว่าร่างกายของตัวเองที่กำลังยืนมองตัวเองอยู่นั้นมันเหมือนคนตายไปแล้วเพราะว่าร่างกายของคุณอ้ำขาวซีดและก็มีโลหิตสีแดงไหลออกมาจากหัวอาบมาถึงหัวไหล่ ในตอนนั้นตัวเขาเองก็กลัวจนตัวสั่นไม่รู้จะทำยังไงดีพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ร่างตัวเองแต่มันก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองเป็นไทยมุงคนหนึ่งคือทำอะไรไม่ได้เลย คุณอ้ำยืนอยู่แบบนั้นประมาณ5นาทีมันเป็น5นาทีที่ตัวเขาเองรู้สึกว่างเปล่ามากๆเพราะว่าความรู้สึกของคุณอ้ำมันค่อยๆหายไปทีละน้อยคือเขาค่อยๆลืมครับว่าตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตัวเขาคือใครกำลังจะไปไหน แต่ก่อนที่ความรู้สึกของคุณอ้ำจะหมดลง คุณอ้ำเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับมาจอดต่อท้ายรถคุณอ้ำ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถด้วยสีหน้าที่ตกใจ ผู้ชายคนนั้นเขากำลังกดโทรศัพท์หาใครสักคน นั่นแหละครับ มันคือภาพสุดท้ายที่คุณอ้ำจำได้ คุณอ้ำไม่รู้นะครับว่าตัวเองหมดสติไปนานแค่ไหน แต่ความรู้สึกแรกที่เขารู้สึกได้ก็คือตัวเขาเนี่ยเจ็บหน้าอกมากๆ สติคุณอ้ำค่อยๆกลับคืนมา แล้วก็รู้ตัวว่าหมอกำลังช่วยชีวิตเขาอยู่ รู้แค่นั้นจริงๆครับ และคุณอ้ำก็หมดสติไปอีกครั้งหนึ่ง และเรื่องราวหลังจากนั้นก็ยาวเลยครับคุณผู้ฟัง คุณอ้ำพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนๆ เพราะว่าตัวเขาเกิดอุบัติเหตุหนัก ขับรถชนต้นไม้อย่างแรงจนกระดูกหน้าอกหักหมดเลย กรามร้าวศีรษะแตก ดีหน่อยครับ มีคนเจอคุณอ้ำเร็ว แล้วหมอก็ช่วยชีวิตคุณอ้ำเอาไว้ได้ ในตอนที่หมอผ่าตัดเนี่ย หมอบอกญาติๆไว้เลยนะครับ ว่ามันมีโอกาสเหมือนกับว่ามัน 50-50 ให้ญาติทำใจรอไว้เลย เพราะว่าอาการของคุณอ้ำมันหนักมาก แต่มันเหมือนกับว่าคุณอ้ำยังดวงไม่ถึงคาดละมั้งครับ ตัวเขาก็เลยรอดชีวิตเฉย ตอนที่คุณอ้ำฟื้นขึ้นมา ตัวเขาก็คิดว่าถ้าหากวันนั้นวันที่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าคุณอ้ำไม่ได้ยินเสียงเพลงวิทยุธรรมะที่มันเปิดขึ้นมาเอง เสียงนั้นเนี่ยมันนำทางให้คุณอ้ำออกมาจากป่า ถ้าเกิดคุณอ้ำไม่ได้ยินเสียงที่ว่านี้ คุณอ้ำคิดว่าตัวเขาเองก็ยังคงไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเขาตายแล้ว ตัวเขาก็ยังคงเดินหลงอยู่ในป่าแห่งนั้นนั่นแหละ และคุณอ้ำเองก็คงจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วด้วย ส่วนคนที่วิ่งตัดหน้าคุณอ้ำ และก็ลุงคนนั้นที่คุณอ้ำเจอในป่า คุณอ้ำเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทั้งสองคนนั้นคือใคร ถ้าให้เดาคุณอ้ำเขาบอกว่าเขาคิดว่าดวงวิญญาณสองดวงนั้นอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนแถวนั้นหรือเปล่า หรือคุณอ้ำอาจจะคิดไปเอง คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คำว่าอุปฆาตกรรม อุปฆาตเนี่ยจริงๆมันเรียกได้หลายอย่างนะ บางที่เขาก็เรียกอุปฆาตหรือไม่ก็อุปฆาตกรรมอะไรก็ว่ากันไป คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นกรรมที่มาตัดทอนชีวิตเรานั่นเองครับ เรียกให้เข้าใจง่ายมันก็คือการจากไปก่อนวัยอันควร หรือว่าการจากไปในเวลาที่มันไม่สมควรจะไป คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังเชื่อเรื่องโลกหลังความตายอะไรทำนองนั้น บางทีเนี่ยชีวิตคนเราถ้าเกิดว่ามันถูกกำหนดมาด้วยเวรกรรมแล้วก็บุญบารมีของเราเนาะว่าเราจะจากไปด้วยโรคนี้หรือว่าจากไปด้วยอาการแบบนี้ในอายุเท่านี้เท่านี้ แต่บังเอิญในช่วงนั้นครับอาจจะอายุ 25 35 45 หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าช่วงเบญจเพสหรืออาจจะเป็นช่วงอื่นๆก็ได้นะ ช่วงนั้นครับมันดันมีอุปฆาตกรรมหรือว่าอุปฆาตเข้ามาตัดรอนชีวิตเราไอ้อุปฆาตที่ว่านี้เนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราจากไปก่อนเวลาอันสมควร แล้วถ้าถามว่าการจากไปแบบนั้นจากไปแล้วไปไหนมันคือไปไหนไม่ได้นะคุณผู้ฟังจากไปที่ไหนก็ต้องอยู่ที่นั่นนั่นแหละจนกว่าจะถึงอายุหรือว่าช่วงอายุที่เราควรจะจากไปจริงๆงงไหมครับก็คือการจากไปก่อนเวลาที่สมควรนั่นแหละเรื่องพวกนี้ผมเคยฟังมานะฟังธรรมะมาเพราะว่ากันว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราดวงไม่ดีดวงตกหรือว่าบาปกรรมของปาณาติบาตในชาติก่อนๆที่เราเคยทำมามันมาให้ผล นั่นแหละครับมันทำให้เราจากไปก่อนเวลาอันสมควร คลิปวิดีโอนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างเป็นทางการนั่นก็คือร้านแหวนรุ่นราคาประหยัด P Corner Jewelry ครับคุณผู้ฟังร้านแหวนรุ่น P Corner Jewelry ครับเป็นร้านรับผลิตแหวนรุ่นคุณภาพดีฟรีบล็อกฟรีแบบการันตีด้วยประสบการณ์การทำงานมากกว่า10ปีแล้วก็ผลงานการออกแบบแหวนรุ่นกว่า 1,000 สถาบันเลย และโปรโมชั่นจากรายการของ108เรื่องหลอนครับคุณผู้ฟังสั่งผลิตที่25วงขึ้นไปสามารถสลักชื่อฟรีได้ทุกวงเลย และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณอ้ำตัวคุณเองคิดว่าคุณอ้ำจะต้องเดินหาทางออกในป่าแห่งนั้นจนถึงอายุขัยของเขาหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ